ครับวันนี้เราก็จะมาลื้อเนี่ย ไดสตาร์ท city 2014 ตัวนี้เสียบ่อยมาก รถผมนี่หมดประกัน เข้าปีที่3ปุ๊บเสียเลย แต่ก็พอจะ รู้คร่าวๆแล้วว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะ โอเคมันลื้อกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็เนี่ย ขันนะ2ตัว โอเคเบอร์8นะ โอเคหลังจากที่ เนี่ย ถอดน็อตเบอร์8ออกไปแล้ว เปิดฝา เนี่ยก็จะเจอตัวนี้ เวลาดึง เนี่ยตัว นี้ออกมาก็ค่อยๆมันเป็นแม่เหล็กอะ ดูดแรงมากต้องค่อยๆกดไปด้วย หรือว่าใครจะดึงออกมาเลยก็ได้ถ้าว่าประกอบเป็นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวกระจายหมด โอเค เนี่ย เนี่ย อันนี้นี่ก็จะเป็น ตัวใส่ เนี่ย เขาเรียกอะไร นึกไม่ออก แปรงถ่าน แปรงถ่าน มันจะมี4ตัวเห็นเป็นอย่างเงี้ยอยู่ข้างใน มองเห็นไหม มันจะมีสปริงดันไว้ โอเคเดี๋ยวมาลองเลื่อนกันเดี๋ยว คลิป สอนประกอบแล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้า แถวบ้านทำอะไรกันเนาะเสียงสว่าง8888เนี่ยพอดึงตัวเนี่ยทุ่นมันออกมาก็จะเนี่ย ตัวนี้ แปรงถ่านจะหลุดออกมาเลย โอเค แล้วก็ อุ๊ยโดนขาตั้งกล้อง แอบแอบแอบ <laughs> เนี่ยมันก็จะมีสปริงนะ4ตัวระวังนะอย่าให้หาย เนี่ยสปริงก็จะเป็นอย่างนี้ สปริงดันแปรงถ่าน โอเค4ตัว ตอนนั้นรู้สึกผมจะซื้อลูกใหม่รู้สึกจะราคาเกือบ 4,000 นะ เพราะว่ารถหมดประกันพอดีทีนี้เลยไม่อยากเสียตังค์อ่ะก็เลยลองรื้อดูเล่นๆโอเค เนี่ยไอตัวนี้ก็จะออกยากหน่อย ก็ต้องค่อยๆค่อยงัดมันออกมา เนี่ยดึงเวลาดึงผมก็จะใช้ เนี่ยครีม ค่อยๆดึงตามร่อง เนี่ยวน ไปเรื่อยฮะ วนค่อยๆดึงค่อยๆดึงใจเย็น ระวังตัวนี้ไว้ด้วยฮะ ตัวมันจะมีแกน อยู่ตรงนี้ ระวังนะมันจะหักค่อยๆใจเย็น โอเค เนี่ย ไปไหน เนี่ยไอตัวนี้มันจะชุดเดียวกัน ก็ดึงออกมาได้ แยกมา ข้างในนี้ก็จะเป็นเฟือง โอเค เอาแค่นี้ก่อน ถอดก็ไอตัวนี้ก็สามารถหลุดได้นะระวังด้วย ตัวข้างในเนี่ยบางทีผมถอดมาแล้วมันหลุดออกมาเลย เนี่ย มันก็จะมีแผ่น ข้างในอีก ไม่หลุดก็ช่างมัน ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน โอเค เนี่ยมีประมาณนี้ไปไหน ส่วนอันนี้ลืม สาเหตุที่เสีย ครับผมซื้อมาหลายลูกแล้ว แล้วเป็นบ่อย เวลารถมันสตาร์ทไม่ติดมันดังแต๊ก แต่ไดไม่ทำงานนะ โอเคเวลาไป ก่อนอื่นก็ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนนะว่าแบตหมดหรือเปล่า แบต อันนี้หรือเปล่า เนี่ย ผมเอาไปเช็คดูแล้วแบตผมปกติ แต่ว่าช่างที่ศูนย์ บอกว่าให้เปลี่ยนได ลูกละ 3,000 เกือบ 4,000 นี่ฮะ มาดูสาเหตุ นี่ครับ เวลามันทำงานอ่ะ มันจะ เนี่ยหน้า connector เนี่ยเห็นไหมข้างในเนี่ย มันจะสัมผัสกัน แล้วทีเนี้ย ทองแดงอ่ะเนี่ยจากขั้วแบตเนี่ย มันจะอยู่ ข้างในเนี่ย มันหน้าสัมผัสมันสึก หน้าสัมผัสมันสึกแล้วมันเวลามันดันปึ๊กเนี้ย มันทำงานอ่ะ เพื่อให้ ไฟมาจ่ายในชุด มอเตอร์เนี่ย ชุดมอเตอร์ปุ๊บมันหน้าสัมผัสไม่เท่ากันปุ๊บไฟมันไม่มาเลี้ยงคือคอยมันทำงานแหละ แต่ครั้นี้ไฟไม่เข้ามาเลี้ยงในชุดมอเตอร์ หน้าสัมผัสมันไม่เท่ากันมันเอียงอาจจะผมลื้อให้ดูแล้วกัน พูดมากแล้วงง วิธีการถอดไอ้ตัวเนี้ย ผมก็จะคล้ายๆว่างอพับครึ่ง งอพับครึ่งเอาออกยากเหมือนกันตัวเนี้ยระวังด้วย เพื่อให้มัน งอ มองไม่ มันจะเป็น หมุดเป็นอะไรสักอย่าง มันก็จะมีสว่างนี่มันก็จะมีสปริง เนี่ยหลังจากที่ผมงอมา อาจจะมีตัวนี้ มีสปริงอีกตัวหนึ่ง ก็มีแผ่นกลมทองแดง นี่ครับ อันนี้ ระวังอันเนี้ยไอเนี้ย ของผมไดลูกเก่าเนี่ยมันหักไปแล้ว หรือรุนแรงไปหน่อย โมโห <laughs> นี่หักเลยแกนหัก ใช้ไม่ได้นี่ครับดู มองเห็นไหม เนี่ย เห็นนะมันเป็นรอยสึกลงไป นะ ไอ้ฝั่งนี้ไม่มีรอยสึกนะเวลาหน้าตัวนี้มันลงใหม่แหละ ปั๊กลงไปนะมันลงไม่เสมอกัน มันทำให้ไฟจากจุดเนี้ยมาเลี้ยงจุดนี้ไม่ได้แล้วมอเตอร์มันจะไม่ทำงาน ก็วิธีการก็ไปหากันเอาเองครับ ซ่อมตัวเนี้ยเปลี่ยนตัวเนี้ยก็น็อตตัวนี้ นี่ ขอมา ต่อมาแล้วก็เป็นมันจะเป็นแผ่น เขาเรียกว่าอะไรอะ ทองแดงอะ ตัว L อะแล้วก็มีรู แล้วตรงนี้มันจะเป็นแท่งนี่แท่งเกลียวเนี่ย ไปศึกษากันดูอีกทีแล้วกัน อันนี้พอมาบอกสาเหตุคร่าวๆนะครับ โอเค เดี๋ยวประกอบไว้ก็ไว้คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ